สวัสดีครับมาพบกันกับ SketchUp 101 นะครับ วันนี้นะครับจะมานำเสนอเรื่องการทำ Animation ขั้นตอนงานก่อสร้างนะครับ ง่ายๆนะครับก็คือการนำไฟล์จาก SketchUp นะครับมาทำ Animation สวยๆนะครับ ขั้นตอนงานก่อสร้างสวยๆแบบง่ายๆใน Twin โปรแกรมที่ชื่อว่า Twinmotion นะครับ ในส่วนนี้ก็คือ สมมติว่าเราเปิดโปรแกรม Twinmotion ขึ้นมานะครับ หน้าตอนนี้ Twinmotion มันอยู่ที่เวอร์ชัน2020.2 นะครับ พอเราเปิดขึ้นมาเนี่ยไอ้หน้าแรกเนี่ยมันก็จะถาม ก็คือเราสามารถเลือกโหมดได้นะครับ ว่าเราจะใช้โหมดไหนในการควบคุมนะครับ อย่างนี้นะครับก็คือผมใช้ SketchUp เป็นหลักนะครับ ผมก็เลือกโหมด SketchUp แล้วก็กดออกนะครับ ทีนี้เราก็จะไปนำไฟล์นะครับนำไฟล์ SketchUp นะครับ เข้ามานะครับเข้ามา ซึ่งก่อนที่เราจะนำไฟล์ SketchUp เข้ามาเนี่ย เราต้องไปเตรียมข้อมูลใน SketchUp ให้ดีซะก่อนนะครับ เดี๋ยวผมไปที่ไฟล์ SketchUp นะครับ ก็คืออันนี้นะครับเป็นไฟล์ SketchUp นะครับ ซึ่งไฟล์เนี้ยก็คือทางบ้าน SketchUp นะครับ อาจารย์ป้อมก็มีให้ดาวน์โหลดนะครับ ดาวน์โหลดไปลองเล่นกันดูนะครับ ซึ่งในไฟล์เนี้ยสามารถถอดราคาด้วยเครื่องมือนะครับ ที่ชื่อว่า Product Connect ได้นะครับ ผมจะลองคร่าวๆให้ดูนะแล้วกดตัวนี้นะครับ เครื่องมือถอดราคา ราคาก็จะขึ้นมานะครับนะครับ แล้วเราก็สามารถกดดูได้นะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ราคาอะไรเท่าไหร่ อันนี้เป็นต้นนะครับกดออกก่อน ซึ่งอันนี้ก็คือเราทำสร้างโมเดลนะครับ ก็คือสามารถดูรูปร่างหน้าตาแล้วก็ทำราคาเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราจะทำนำเสนองานก่อสร้างนะครับ ก็คือเราต้องมาเตรียมตัว outliner นะครับ หรือกรุ๊ปหมวดงานที่เราต้องการจะนำเสนอนะครับ ก็คืออย่างตัวนี้ก็คือผมก็กรุ๊ปเป็นแบบนี้ไว้นะครับ เป็นรูปแบบไว้นะครับ แล้วทีนี้เราก็นี่ครับก็คือเราต้องจัดหมวดงานก่อนนั่นเองนะครับ ก็คือเป็นการสร้างกรุ๊ปง่ายๆนะครับ ง่ายๆ ก็คือใน SketchUp ปกติเรานี่แหละจัดเป็นหมวด แล้วก็ค่อยไล่ขึ้นมานะครับ ไล่ขึ้นมานะครับ แบบนี้นะครับ โอเค ทีนี้พอเราจัดหมวดงานเสร็จใน SketchUp เราก็กด Save นะครับ กด Save ไว้ แล้วสมมติว่าTwinmotion เองเขามีปลั๊กอินนะครับ ปลั๊กอินให้ติดตั้งบน SketchUp ได้ด้วยนะครับ เราก็ติดตั้งนะครับ ติดตั้งบน SketchUp ให้เรียบร้อยซะก่อนนะครับ ถ้าเราจะเปิดผ่าน SketchUp เลยก็คือตัวนี้นะครับ โดยนะครับ ก่อนที่เราจะ ก่อนที่เราจะกดเพื่อเปิดใน SketchUp นะครับ plugin ตัวนี้ให้เรามา Setting ซะก่อนนะครับ Setting แล้วก็มาเลือก No Merge นะครับ ก็คือ ไม่ merge นั่นเองนะครับ มันจะมีแบบ จัดกลุ่มของ Material อย่างเงี้ยครับ ถ้าเราไม่มาเลือกเป็น No Merge เนี่ย ก็คือมันจะส่งเป็นชุดข้อมูล Material ไป ซึ่งไอตัวข้อมูลต่างๆของเราเนี่ย อย่างกรุ๊ปเนี่ยมันจะ ไม่ไปครับ มันจะไปเป็นแบบ สี Material แทนนะ ดังนั้นถ้าเราจะอันเนี้ยเราต้อง No Merge นะครับ แล้วก็กด Save แล้วกดปิดนะครับ อันนี้เป็นต้นนะครับ อันนี้ที่ก็คือการเปิดผ่าน Twin ใน SketchUp นะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือเปิดผ่าน ตัวโปรแกรมเลยนะครับ ก็คือเมื่อเราเปิดโปรแกรมขึ้นมาแบบนี้นะครับ ก็คือเรามาตรงนี้ ง่ายๆนะครับ ก็คือมา import ไฟล์ SketchUp ที่เราทำไว้แล้วเข้ามานะครับ ผมก็กดเลือกนะครับ กด Open นะครับ แล้วก็ไปเลือกไฟล์ที่เราจะเอาเข้ามานะครับ กดตรงนี้แล้วกด Open ทีนี้ก่อนที่เราจะเปิดนะครับ อย่าเพิ่งกดโอเคนะครับ ให้เรามาที่ Option ก่อน มันจะมี Collapse by Material นะครับ ให้เราเปลี่ยนเป็น Keep Hierarchy ครับ Hierarchy แทน ก็คือให้มันยังจัดกรุ๊ป ให้แสดงผลก็คือ ที่เราจัดกรุ๊ปไว้ยังแสดงผลอยู่นะครับ แล้วก็อันนี้ Fix UV texture ต่างๆไว้นะครับ keep ไว้ อันนี้สำคัญนะครับ ต้อง keep hierarchy ไว้แล้วกดโอเค ไอ้กรุ๊ปต่างๆที่เราจัดใน SketchUp มันก็จะ มาแสดงครับ ยังมาแสดงในโปรแกรม Twinmotion ด้วยนะครับ ครับ เรียบร้อยแล้ว อาจจะหาไม่เจอเราก็มาดูตรงนี้นะครับ คลิกขวา Zoom to Select นะครับ ก็จะแสดง ซึ่งเราสามารถเลือกแสงเงาก่อนได้นะครับ เอากี่โมงดีนะครับ ประมาณนี้แล้วกันครับ ประมาณนี้ โอเคนะครับ หรือเราจะหมุนบ้านรับแสงก็ได้นะ เพราะว่าแสงมาฝั่งนี้เราหมุนฝั่งนี้ก็ได้ อย่างนี้แล้วกันนะครับ แล้วแต่เราจะทำนะ ทีนี้เราก็มากดดู ตรงนี้ครับ ไอ้กรุ๊ปที่เราสร้างไว้เนี่ย เดี๋ยวผมจะ collapse มันก่อน ครับ ปุ๊บ เห็นไหมครับ ไอ้ตัวกรุ๊ปต่างๆที่เราสร้างไว้เนี่ย ที่นำเข้ามาเนี่ย มันก็จะเป็นกรุ๊ปแบบ outliner นะครับ แบบ outliner ของใน SketchUp เลยนะครับ ก็คือเรายังสามารถ มาบริหารจัดการใน Twinmotion ต่อแบบที่เคยทำใน SketchUp นะครับ นี่คือการ keep hierarchy มานะครับ ทีนี้ พอเราได้แบบนี้ปุ๊บนะครับ ในส่วนของ Twinmotion เองเนี่ยไอเวอร์ชันตัวเนี้ยนะครับเวอร์ชันใหม่เนี่ยเขาได้ทำนี่ครับ Pacing นะครับ Pacing ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่าครับก็คือ Pacing ตัวขั้นตอนอันนี้มาขึ้นมาเพิ่มอีกเครื่องมือหนึ่งนะครับ เราจะใช้ตัวนี้ในการทำขั้นตอนก่อสร้างนะวิธีการนะครับวิธีการง่ายๆเดี๋ยวเราจะเดี๋ยว เผื่อเราจะเปลี่ยน location เนี้ยก็เปลี่ยนได้นะครับ ผมเปลี่ยน background ก่อนไปอยู่ในป่าในเขาดีกว่า ตรงนี้นะครับ โอเค พอเราเปลี่ยน background เสร็จปุ๊บเนี่ยผมก็จะมาตรงนี้แหละ นี่ครับ ตรงนี้ครับรูป media เนี่ยทำ media นะครับ Pacing นะครับ กดปุ๊บนะครับ ก่อนที่เราจะกดบวกนะครับกดบวก ให้เรานะครับ ปิดทั้งหมดเลยแล้วกันครับปิดทั้งหมดเลยนะครับ พอปิดทั้งหมดเสร็จปุ๊บเนี่ยกด บวกนะครับ มันจะเป็นตัวเฟสหนึ่งนะครับเฟสหนึ่งขึ้นมานะครับเฟสหนึ่งขึ้นมา ทีนี้นะครับ เราก็กด เปิดฐานรากอย่างเงี้ยครับฐานรากผมซูมออกเงี้ยแล้วผมก็กดเป็นบวก เป็นเฟสสอง นะครับเฟสสอง เดี๋ยวปิดก่อนเฟสหนึ่งไม่มี มาเฟสสองมีแบบนี้ครับ ทีนี้ก็กด เฟสสามแล้วก็มาจิ้มที่เฟสสามก่อนนะครับแล้วก็เปิดตัว คานคอดินขึ้นมาก็จะเป็นตัวนี้ นะครับ นี่ครับ เนี่ยง่ายๆเลยนะครับซึ่งเราสามารถดูเวลาได้ด้วยนะครับอันนี้มันเป็นเดือนเรามาดูเป็นแบบวีคก็ได้มันก็จะยาวหน่อยอันนี้เราหดขึ้นมาเข้ามาก็ได้นะครับ นี่ครับกำหนดวัน อย่างนี้เป็นต้นนะครับ เนี่ยเราสามารถ บริหารจัดการแบบเป็นไทม์ไลน์เป็นเวลาได้นะครับ เดี๋ยวหดมาก่อนอันนี้ ว่า เป็นแบบมันแล้วกันครับแบบนี้นะครับก็คือสามารถหดได้ อย่างนี้เป็นต้นนะครับเป็นต้น นะไม่เป็นไร ส่วนตัวนี้นะครับเราสามารถ เลือก track ใหม่ได้สมมติว่า อันนี้คือ track หนึ่ง track หนึ่งอาจจะจบที่พื้นก็ได้นะครับก็ที่พื้น ผมก็กดบวก face อีก face เป็น face 4นะครับ อันนี้ ค่อยไปเล่นเลือกเลื่อนเวลาได้นะครับก็คือจะเป็นวันเป็น week เป็นอะไรก็ได้นะครับ รายละเอียดเป็นวันก็ได้นะครับกี่วันกี่วันเป็นปีก็ยังได้นะครับอันนี้ผมเอาเป็นเดือนง่ายๆก่อนเฟส4เนี่ย พื้น แบบนี้แล้วกันนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะมาเรื่อยๆนะครับ มาเรื่อยๆ ทีนี้ แต่ว่าอันนี้ track 1นะครับ เราอยากเพิ่ม track 2ขึ้นมานะครับ ไม่อยากให้มันมารวมอยู่ตรงนี้ track 2นะครับ track 2ผมก็ ถึงตรงนี้ก็จะเป็นเสาแล้วกัน เสานะครับ เดี๋ยวปิดก่อนปิด กดบวก face ก่อนดีกว่า แล้วก็ดึงลงมา track 2นะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วกดเลือกนะครับ เลือกที่ตัว face 5ตัวนี้นะครับ แล้วกดเสานะครับ แล้วกดบวกอีกนะครับ เลื่อนนะครับ เลื่อนได้นะครับ กดที่6เสาแล้วก็จะเป็นอาเสนะครับ บวกอีกนะครับ ตัว7ผมก็มาจิ้มที่7แล้วก็เปิดเป็นโครงสร้างหลังคานะครับ แล้วทีนี้ก็ กดบวกอีกนะครับ แล้วก็เนี่ยตัวเฟส8เนี่ย หลังคา มุงหลังคาก่อนนะครับ มุงหลังคาก่อน ส่วนพวก material เนี่ยเราสามารถเปลี่ยนเล่นได้นะครับ เล่นได้ต่างๆนานานะครับ8ทีนี้9นะครับ9ก็จะเป็นงานอะไรล่ะ ขออีกตัวนี้นะครับ9นะครับ ทีนี้10นะครับ ถ้าปุ๊บ10อย่างนี้นะครับ10ก็จะเป็น ตัวนี้ฉาบปูนแล้วกันครับ11ผมเอาแค่11แล้วกันนะครับ ตัว11เนี่ยผมจะเปิดหมดเลยนะครับ ทั้งงาน ประตูหน้าต่าง งานสุขภัณฑ์ งาน กุพื้นนะครับ ตกแต่งบันไดระเบียงครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เนี่ยพอเราได้แบบนี้ปุ๊บเนี่ย เราก็สามารถเป็นขั้นตอนก่อสร้าง ง่ายๆนะครับ ง่ายๆแบบนี้ก็คือกดบวกคล้ายๆ scene ใน SketchUp นะครับ คล้ายๆ scene ใน SketchUp ทีนี้ข้อดีของตัว Placing ตัวนี้ก็คือเราสามารถใส่ นะครับ ใส่อุปกรณ์ต่างๆเข้าไปได้นะครับ แล้วสมมติว่าเราจิ้มอยู่ที่เฟสเนี้ย เดี๋ยวผมสมมุติตรงนี้นะครับ ผมเอา รถ ก่อสร้างมาใส่แล้วกัน ผมเอา แบ็คโฮสักตัวนึงอยู่ไหนเนี่ย ตัวนี้นะครับ ผมก็ดึงมาใส่ ดึงมาใส่นะครับ หมุนเขานิดนึงครับ แล้วกดย้อนกลับไปดูนะครับ เห็นไหมครับ ก็คือมันจะอยู่เฉพาะเฟสที่เราเลือกนะครับ เนี่ยถ้ามาเฟส2ก็ไม่มี แต่ถ้าเรามาจิ้มเฟสเนี้ย เฟส2ถ้าเราอยากให้มันมีเราก็จิ้มอย่างนี้นะครับ ก็แสดงว่าตำแหน่ง ไม่นี่ผมอาจจะเอามาไว้ข้างๆแบบนี้นะครับ ข้างๆแบบนี้ เป็นต้น ตอนนี้ก็จะมีอยู่2เฟสแหละตัวแมคโคร นะครับ แล้วก็เราสามารถเอาคนเอาอะไรมาใส่ได้นะครับ มีทั้งเฟส1กับเฟส2เนี่ยอย่างเฟส1เราอยากให้มีคนมา survey ก่อนอย่างเงี้ยครับ เราก็ไปเลือกคนมานะครับ มันก็จะมี นี่ครับใส่หมวกเหลืองเนี่ยใส่หมวกหรือไม่ใส่หมวกเนี่ยเราเลือกเอา ดึงเข้าไปนะดึงเข้าไป ซึ่งเราดึงเข้ามาได้หลายคนนะครับ ในเฟสหนึ่งเนี่ย ผมดึงคนนี้เข้ามาด้วย ดึงเข้ามาแล้วนะครับ เรา ใน Twinmotion เนี่ยเขาจะมีสไตล์อยู่ จะให้พูดนะครับ ยืนพูด หรือจะ นั่งก็ได้ ผมเป็น worker แล้วกันทำงานใช่ไหมมี2กล้อง แล้วมันก็จะมี worker หลายแบบนะครับ มีตอกตะปู มีทำอะไรยัดนะครับ นี่2กล้องอ่ะอยู่อย่างนี้แล้วกัน ส่วนคนนี้ผมจะเอาเป็น worker ตักดินนะอันนี้ถือแบบ เห็นไหมครับ ก็คือเราก็จะสร้าง ลักษณะแบบนี้ได้นะครับ ทีนี้กดย้อนกลับ ถ้าเรามาเฟส2เนี่ยเราอยากเอาคนไว้เนี่ยครับ เราก็เปิดขึ้นมา นี่อย่างนี้เป็นต้นเราถอยออกมาหน่อย จะได้สมจริงนะครับ เป็นมุมนี้ อย่างนี้นะครับ กดย้อนกลับนะครับ เห็นไหมครับเฟส1เฟส2ก็จะเริ่มมีแอนิเมชันเนี่ยเราก็ใส่ของเราไปเรื่อยๆนะครับ ใส่ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็พวกอุปกรณ์ก่อสร้างต่างๆเนี่ย สมมติว่ามาเฟส3เนี้ย ผมจะเอาอะไรล่ะ เอารถมาก่อน สมมติว่ามีรถปูนอย่างเงี้ยก็มีนะครับ รถปูนเทปูน ก็ดึงเข้ามา ในเฟส3ที่จริง ในส่วนของรถเทปูนเนี่ย เราอาจจะมีอยู่ทั้ง เนี่ยช่วงที่มีถ้าเราอยากแสดงนะครับ ก็คือเนี่ย อันนี้ก็มีปุ๊บเรากดเปิดไว้ อันนี้ก็มีใช่ไหมครับเฟส4อันนี้ก็มี 5มีไหม5ก็มีครับ อย่างเงี้ยครับแล้ว6เป็นงาน เหล็กและไอ้รถปูนก็หายไปอย่างเงี้ยครับ ก็คือเราก็สามารถเล่นได้นะครับแล้วแต่จินตนาการเรานะครับว่าเราอยากสร้างสรรค์สิ่งต่างๆเนี่ยออกมาแบบไหนนะครับออกมาแบบไหน เราทำได้นะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ พวกตกแต่งคนอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยก็ ลองไปเล่นดูนะครับอีกตัวหนึ่งที่ผมจะบอกก็คือวัสดุตรงนี้มันจะอยู่ตรงนี้ครับ Object ไปที่ City นะครับมันจะมี Construction อยู่ นะครับสมมติว่าผมไป เพจไหนนะ เลื่อนไปก่อน นะอันนี้จะก่ออิฐใช่ไหมครับก็คือเราก็ต้องเตรียมของ ครับเตรียมของก่ออิฐเนี่ยอยู่ในเฟสที่8เพื่อที่จะให้ดูสมจริงว่าเฟสที่9เอาอิฐไปก่อนนะครับ มันก็จะมี ที่ผมเห็นเนี่ยมีอุปกรณ์มีอิฐอยู่เราก็เอามาใส่ในเฟสนี้ เห็นไหมครับก็คืออิฐมีอิฐแดงเนี่ยมันก็ดูสมจริงขึ้น นะครับ เนี่ยพอเฟสมาเฟส8เนี่ยเตรียมของแล้วใช่ไหมครับเตรียมของ เฟส9ปุ๊บก่อเสร็จของหายอย่างเงี้ยครับ เนี่ยมันก็เป็นไอเดียนะเล่นได้ไอเดียครับพวกท่อ ตอนนี้เขามีเนี่ยครับมีอุปกรณ์พวกนี้ให้ อย่างเราถ้าอันเนี้ยเราเตรียมฉาบ ปูนทำผนังเนี้ยเราก็เอาอุปกรณ์มีนั่งร้านครับนั่งร้าน เนี่ยอันนี้ช่วงเนี้ยก็คือเราจะเตรียมฉาบปูนอย่างเงี้ย หรือก่ออิฐเพิ่มเติมเนี่ยเราก็มีอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ นี่เป็นต้นนะครับอันนี้ส่งมอบงานเอาคนมายืน มายืนคุยกัน ก็ได้นะครับ อันนี้จะแล้วแต่ไอเดียเลยนะครับไอเดียเลย เราก็ดึง ไปอยู่นู่น เราก็ดึงมานะดึงมา เป็นต้นนะครับเป็นต้น เห็นไหมครับ เนี่ยเราเล่นได้ทีนี้พอเราทำแบบนี้เสร็จ ปุ๊บเนี่ย เราจะทำวิดีโอนะครับทำวิดีโอในการนำเสนอใช่ไหมครับ นำเสนอให้เรามาที่ตรงนี้ครับมีเดียแล้วก็มาสร้างวิดีโอ ครับ ไอตัวสร้างวิดีโอเนี่ยสมมติว่าเราจะเริ่มนำเสนอจากมุมนี้นะครับ มุมนี้ผมก็กดบวกที่ วิดีโอเรายาวกี่วินะครับ ในการนำเสนอขั้นตอนก่อสร้างทั้งหมดเนี่ยสมมติว่าผมเอาเป็น40 วิแล้วกัน40 วินะครับ แล้วก็หมุนมาครับตรงนี้ให้มันค่อยๆหมุนมานะครับ ค่อยๆหมุนมากดบวกนะครับ ปุ๊บ นี่นะครับ จะเหมือนกับ SketchUp นะครับ มันจะค่อยๆเคลื่อนไป โอเคนะครับ ทีนี้มันจะมีตรงนี้นะครับ อันนี้เลือกเป็น Full HD หรือเป็น 4K ก็ได้นะครับ เอาเป็น Full HD ก่อนนะครับ แล้วแต่เครื่องใครแรงนะครับ มอนะครับ เนี่ยมาตรงนี้ก่อน ก็คือมาที่ Media วิดีโอ เราทำวิดีโอเสร็จเรียบร้อยนะ มาที่ More นะครับ แล้วเห็นไหมครับ Pacing นะครับ Pacing ตรงนี้เนี่ยก็คือ none ก็คือให้เราเลือกนะครับ เลือกไอตัว Pacing ที่เราทำไว้นะครับทำไว้ก็คือตัว Pacing 1นะครับ เราทำไว้แล้ว ทีนี้เข้าไปดูใหม่นะครับ เห็นไหมครับ ก็คือตัวขั้นตอนเนี่ย มันก็จะเข้ามาแล้ว มันก็จะรวมกันกับวิดีโอที่เราทำไว้ก่อนหน้าให้ค่อยเลื่อนหมุนไป 40 วิ ลองกด play ดูนะครับ เนี่ย 40 วิ เนี่ยก็จะค่อยๆมีแบบเนี้ยเข้าไป นี่ครับผมเลื่อนเร็วๆเลยนะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะค่อยหมุนไปเคลื่อนไปตามวิดีโอมุม เป็นซีนที่เราจัดมุมมันเคลื่อนไปแล้วก็ขั้นตอนต่างๆก็จะขึ้นมา ทีนี้เราสามารถไปแก้ได้นะครับ สมมติว่าเอ้ยเรายังไม่พอใจนะครับ ในส่วนของตัวนี้นะครับ เรายังไม่พอใจอย่างเงี้ย เราอยากแต่งเพิ่มเติมก็สามารถแต่งได้นะครับ ไอตัววิดีโอที่เราทำเนี่ย มันก็จะเปลี่ยนแปลงตามนะครับ สมมติว่าไอตัวเนี้ยเราอยากใส่เป็นข้อความนำเสนอด้วยนะครับ เราอยากใส่เป็นข้อความนำเสนอ สมมติว่าตัวนี้นะครับ มันจะมีตัวนี้นะครับ มี to มีโน้ตถ้าใครได้ดูวิดีโอก่อนหน้าเนี่ย ก็จะมีตัวโน้ตตัวนี้นะครับ นี่นะครับ ผมก็ลากมาใส่ แล้วเราก็เลือกมุมมองนะครับ ว่าเราจะให้มันแสดงฝั่งไหนนะครับ สเกลได้นะครับ ใหญ่เล็กได้ ผมเอา 15 แล้วกัน 15% อย่างนี้นะครับ เลือกสีได้นะครับ สีพื้นหลังตัวนี้ แล้วก็เนี่ยมันจะมี center เนี่ยผมเอาไว้หัวมุมอย่างนี้ แล้วก็มาพิมพ์นะครับ เนี่ยโน้ตมันจะปรากฏตรงนี้ อันเนี้ยผมพิมพ์เป็น 01 ก็ได้ 01 เป็นพิมพ์ภาษาไทยก็ได้นะครับ เป็นงานเตรียมพื้นที่อย่างเงี้ยครับ แล้วก็รายละเอียดมีอะไรล่ะ เราก็พิมพ์ไปนะครับ รายละเอียดเราก็พิมพ์ใส่เข้าไป สมมติว่าเป็น เบิกเงินล่วงหน้าก็ได้ครับ หรือจะอธิบายการทำงานก็ได้นะครับ ก็คือ เคลียร์หรือถมดินอย่างเงี้ยครับขุดดินถมดินอย่างเงี้ยครับ ดินถมดิน อย่างเงี้ยครับ เราทำได้ครับ ทีนี้พอเราพอใจแล้วนะครับ เราก็กดย้อนกลับ ทีนี้เฟส2เราก็ทำเหมือนกันนะครับ เราก็มาที่เลือกโน้ตแล้วก็ดึงออกมา แต่ถ้าเราจะทำให้มันเข้ากับอย่างนี้ อันนี้ต้องเป็น 01 นะครับ แสดงว่าไอ้ตัวก่อนหน้าเนี่ยอาจจะเป็น 00 เนี่ยเขียนนี้ 00 แบบ ง่ายๆนะครับ ตัวนี้เป็น 15 นะครับ อันนี้ 01 01 งานฐานรากอย่างนี้ครับ รายละเอียดก็ไปใส่เองนะครับ ใส่เอง ส่วนอันนี้เราก็กดย้อนกลับไปที่เฟส1เฟส1อันนี้เราเปลี่ยนได้นะครับ จิ้มตรงนี้นะครับ เราก็เปลี่ยนเป็น 00 นะครับ งานเตรียมการอะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็จะเปลี่ยนให้เรานะครับ กดย้อนกลับไปเห็นไหมครับ เนี่ยเราสามารถ add ได้ เราก็จะ add รายละเอียดจนครบนะครับ ก็คือมันก็จะมี โน้ต หรือข้อความแสดงแบบนี้ ซึ่งเราสามารถทำจบได้ในโปรแกรมเดียวนะครับ เนี่ยไอตัวเนี้ย เราไม่ต้องไปตัดต่อ รายละเอียดอื่นๆนะครับ ตัดต่อใส่ข้อความในตัวอื่น เราทำในนี้เลยก็ได้นะครับ แล้วแต่ประยุกต์ใช้ ทีนี้เราก็กลับไปดูวิดีโอได้ วิดีโออัปเดตไหมนะครับ นี่ครับ เรากดไปอย่างนี้นะ เห็นไหมครับ มันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยเราก็ใส่ อยากใส่อะไร อยากตกแต่ง อยากใส่คน ใส่แอนิเมชัน ก็ขึ้นอยู่กับไอเดียของเราเลยนะครับ ว่าเราจะใส่ยังไง แล้วก็เรื่องแสง นะครับ สมมติว่า เนี่ยสภาพอากาศเนี่ยเราก็ อยากให้มันมีเมฆหน่อย ฝนตกด้วยไหมอย่างเงี้ย ทำหน้าฝนเงี้ยให้มันมีฝนตกหน่อยอย่างเงี้ยก็ได้นะครับ แต่เอาเป็น มีเมฆหน่อยแล้วกันนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ครับ สามารถแต่งได้หลายอย่างเลยนะครับ ทั้งอะไร แสงนะครับ แสงสีเสียง รายละเอียด คาเมล่า มุมมอง กล้องต่างๆครับ เล่นได้นะครับ เล่นได้ อันนี้มัน ง่ายนะครับ ก็คือมัน เป็นโปรแกรมที่เราสามารถลองเล่น ลองผิดลองถูก ก็คือจับหลักการหลักๆไว้ ที่เหลือก็คือเราก็จินตนาการเล่นเอานะครับ เล่นเอา อย่างนี้นะครับ โอเค ส่วนตัวนี้นะครับ ก็คือ speed ในการเคลื่อนย้าย ก็ไม่มีอะไร อันนี้พับไป นะ ทีนี้พอเราเสร็จแล้วนะครับ เลือกโอเคแล้วเราถูกใจแล้วนะครับ เราก็มาที่ ตัวนี้ครับ Export แล้วก็แค่มาเลือกวิดีโอที่เราจะ Export นะครับ แล้วก็กด Start แค่นั้นเองครับ Start แล้วเราก็เลือกโฟลเดอร์อย่างเงี้ยครับ ก็ใช้เวลาประมาณหนึ่งนะครับ ประมาณ ไม่น่าจะเกิน 10 ถ้า 40 วิไม่น่าจะเกิน 10 นาทีคิดว่านะครับ 10 15 นาทีอะไรประมาณนี้ครับ ก็ถือว่าเร็วนะครับในการ render วิดีโอที่เป็นแอนิเมชันนะครับ ซึ่งก็จะเป็น เหมือน เดี๋ยวผมจะเปิดอยู่ใน ที่ render ไว้นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับที่ลงอยู่ใน อันนี้นะครับ ลงอยู่ใน เพจนะครับ ในเพจก็ลงไว้ อันนั้นก็มาตัดใส่เสียงเพลงอะไรเข้าไปนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่ครับก็คือทำจบในโปรแกรมเลยนะครับ ก็คือตัววิดีโอเนี่ยไม่ได้ไปตัดต่ออะไรที่ไหน เพียงแต่ก็คือมาใส่ เสียงเพลงให้มันดู ดีขึ้นหน่อยนะครับ ใส่เสียงเพลงเข้าไป นะครับก็จะได้ประมาณนี้นะครับ นี่คือการใช้นะครับSketchUp นะครับ จัดหมวดหมู่งานใน SketchUp ให้ดีนะครับ แล้วก็ส่งเข้ามาแต่งสวยงาน Rander นะครับ ให้มีเพิ่มมูลค่าให้กับงานของเรา นะครับ ใน Twinmotion นะครับ Twinmotion ซึ่งใช้งานง่ายมากเลยนะครับ ง่ายมาก หลายๆ สิ่งหลายๆอย่างเราสามารถลองเองได้นะครับ ก็คือเรา บางครั้งเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องรู้ทุกอย่างนะครับ แต่ก็คือพอรู้ หลักการแล้วก็ไปลองดูได้นะครับอันนี้มันไม่มีผิดมีถูกนะครับ ผมก็ยังเรียนรู้ศึกษาอยู่นะครับ อาจจะมีวิธีการที่มันทำ แอนิเมชันที่มันดีกว่านี้อีกมากมายนะครับ ก็คือเราก็เรียนรู้ศึกษาไปเรื่อยๆนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ หวังว่าข้อมูลนี้ จะทำให้เราสามารถไปสร้างงานนะครับ สร้างมูลค่าของงานของเรา ได้นะครับ ได้แบบง่ายๆนะครับ รวดเร็วด้วยนะครับทำไม่ยากแต่เพิ่มมูลค่าให้กับงานเรา เพิ่มมูลค่าให้กับตัวเราเองนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ